สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านค่ะวันนี้จะพามาดักบั้งลันอีกแล้วนะคะ ไม้ก็ใกล้ๆกันนี่นะคะ ไปค่ะเราไปดักกันดีกว่าไป โอ้ยเหนื่อย <laughs> โอเคค่ะก็ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะคะว่าจะมีตัวหรือเปล่า สวัสดียามเช้าค่ะได้เวลามากู้บังลันแล้วนะคะ ไปค่ะเราไปลุ้นกันนะคะว่าจะมีตัวหรือเปล่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ไปค่ะ มาลุ้นกระบอกแรกกันนะคะ มีไหมเอ่ย มีไหมอุ้ย <laughs> มีค่ะ อู้หนักเลยแหละค่ะดูค่ะโอ้โห โอ้โห น่าจะตัวใหญ่นะคะน้ำหนัก ดูค่ะโอ้โห สุดยอดเลยนะคะไปค่ะไปไปลุ้นต่อเลยค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะกระบอกสุดท้ายแล้วค่ะ กระบอกสุดท้าย อุ้ย โอ้โห <coughs> ขอโทษนะคะ กระบอกสุดท้ายของเรามีนะคะ นี่ โอเคค่ะเราไปสรุปกันดีกว่าค่ะไป นี่นะคะ กระบอกที่เอามานะคะ มีทั้งหมดสอง สี่ หก หกกระบอกนะคะเข้ามาสองไป ไปสรุปกันดีกว่าค่ะ มาค่ะมาสรุปผลงานกันนะคะ มานี่ กระบอกนี้หนักนะคะ เรามาดูกันดีกว่า ดูนี่ค่ะ ใกล้ๆเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ ปืด โอ้โห ตัวเหลืองเชียว โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ โอ้ยตัว แจ๋วเลย อือหือ สองกระบอก สองกระบอกนะคะ แต่โหกระบอกที่สองที่สุดยอดดูค่ะ อือหือ ตัว เหลืองอ๋อยตัวใหญ่มาก <laughs> มาอีกแล้วนะคะไปเราไปชั่งดูกันดีกว่าว่า สองตัวเนี้ยกี่ขีด โอ้ย จะออก ดูค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่ากี่ขีดกัน สุดยอดเลยนะคะ ไปกลับบ้านได้ อะไร มาค่ะ เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ มา เดี๋ยวชั่งให้ดูนะคะ นี่ เท่าไหร่ เก้าขีดนะคะ นี่ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนะนะชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ